แม่ศึกษาในเรื่องของการเป็นผู้ให้สาม step เนี้ย แม่ก็เลือกที่จะหนึ่ง ทำใจให้เลื่อมใสศรัทธาที่จะทำและขณะทำไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ก็รักษาศรัทธาของตนเองไว้และแม้นทำไปแล้วล่วงเลยไป เป็นเดือนเป็นปี ถ้ามีเหตุสุดวิสัยที่ต้องใช้บุญส่วนนี้เช่นจะสร้างวิหารทาน ใหม่ ที่ไหนก็จะเบิกกระบุญที่เราเคยสร้าง ที่ไหนๆไว้ มาเป็นต้นบุญ แล้วก็อธิษฐานเบิก ทรัพย์ขอให้ได้สร้างสำเร็จ ในอาคารใหม่คือเราก็เบิกบุญเก่าอ่ะเขาเรียกว่า ระลึกให้เกิดปิติก่อนแล้วค่อยอธิษฐานเบิกบุญนั้นเวลาที่ใจเราตกเราอธิษฐานอะไรไม่เห็นผลหรอกลูก เปรียบเหมือนกับมือถือลูกไม่มีคลื่น กดไปเถอะไม่มีใครรับได้เพราะคลื่นมันถูกปิดงั้นลูกจะต้องรักษาใจให้เป็นกุศลก่อนที่ลูกจะอธิษฐานถึงจะเห็นผลเพราะอธิษฐานบารมีมันก็เป็นหนึ่งในบารมีสิบทัศแต่มันก็เป็นแรงบันดาลใจที่ปลุกศรัทธาเราได้ดี